ข้อ 7 f x เท่ากับนี่4ลบ x กำลังสองทีนี้มาเอายังไงก็ได้ให้มันเร็วขึ้นนะดูนะ รูท9ลบ x กำลังสองหา range ของ GOF หา GOF ก่อน หา range ให้ครูตั้งนี้เลย GOF x เอา f ไปยัดใส่ตรงนี้1ส่วน9ครูเขียนเป็น f x กำลังสองเลยนะครับเขียนนี้เพราะคุณจะหา range คุณไม่ได้หาอื่นไม่หาอินวงอินเวิร์สอะไร หาตัวนี้ทีนี้คุณจะเริ่มที่นี่ ต้องหา range ของตัวนี้ หา range ของ f หา range ของ f ซึ่งก็คือเท่ากับ fx นั่นแหละนะครับเพื่อเอามาใส่ตรงนี้ หา range ของ f range ของ f คืออะไรมองเห็นชัดๆเลยนะ0ถึง2ทันไหม มันมองเห็นง่ายอ่ะเข้าใจปะโจทย์พวกนี้มันมักจะทำให้มองเห็นได้ง่ายเลยเพราะฉะนั้นจะได้ว่า f x ตั้งแต่0ถึง2ชัดเจนได้ง่าย โอเคไหมมันมองเห็นง่ายยกกำลังสองให้เป็นตามนี้เลยจะแต่งให้เป็นหน้าตาแบบนี้นะ ยกกำลังสองเหมือนกันอันนี้คือตัวที่มันง่ายเป็น4เป็น0ใส่ลบเข้ามาเอาลบ1คูณเข้าไปมันจะกลับลบ4อยู่นี่ ลบ f กำลังสอง x อยู่นี่0อยู่นี่ บวก9เข้าไปเอา9บวกเข้าไป บวกต้องบวกทั้ง3ตัวเป็น5เป็น9ลบ นี่โครงสร้างเป็นอย่างนี้จะได้จำได้เนาะเนาะ ใช่ไหม มันต้องถอดรู้ไหมต้องถอดใส่รูทเข้ามาอีกมันแต่งนี้หมดเลยทุกข้อเลยนะครับ รูทนี้ กลายเป็นรูท5เป็น3เป็นส่วนกลับเพื่อเป็น GOF เพราะ range คือ GOF range ตัวนี้หมายถึง GOF นั่นเองก็คือตัว GOF อะไร คือ range ถูกไหม ถูกไหมคือตัวฟังก์ชันเลยคือตัว range ตัวนี้ยังไม่เป็นหน้าตามันทำส่วนกลับมันก่อนส่วนกลับมันก่อนอย่างนี้ ไปทีละ step เห็นไหมไปมองดูนะครูเรียงเสร็จการทำส่วนกลับในคณิตศาสตร์อย่างนี้บวกทั้งคู่นี้มันจะกลับเป็น1ส่วน3กับ1ส่วนรูท5กลับอย่างนี้ซึ่งตัวนี้ เขียนเล่นได้เลยอ่ะเขียนตรงนี้ที่สวยนะก็กลายเป็น GOF GOF นี่คืออยู่ในช่วง1ส่วน3ถึง1ส่วนรูท5นี่คือการหาเลนส์มันจบตอบนี่เลย ปิดนี่ อย่างนี้เลย เคลียร์ไหม นะครับถ้าหานี่เร็วมันจะง่ายเขียนนี่เร็วต้องเร็ว มันจะแต่งเลขง่ายในข้อสอบไม่ต้องจำเยอะ ครูฝึกครูเรียงไว้แล้ว Fn อันนี้ โจทย์สไตล์แบบนี้ก็อันนี้ของสมาคม มันมีวิธีเขียนของมันอันนี้เป็น n เท่ากับคู่ ย่อๆนะ 2n บวก 3 n เท่ากับคี่ลองดูก่อนนะ มันบอกว่า ให้หาผลบวกของ เซตคำตอบมันบอกว่า f n f n อย่างนี้เท่ากับ37ความหมายของมันที่มันถามก็คือมันถามว่า n น่ะรวมกันแล้วเท่ากับเลขอะไร n น่ะ หา n จากสมการนี้มันจะได้ n ออกมา n น่ะรวมกันเป็นเลขอะไรดูนะเริ่มอย่างนี้ก่อนอันนี้เป็น37ใช่ไหม ถ้านี่เป็น37ใช่ไหม นะครับนี่อ๋อเดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งครูเขียนนี่ก่อนดิอันนี้เอาไว้เขียนไว้ก่อนเขียนตัวนี้เข้ามาก่อน f f n เห็นไหมครูเปลี่ยน n เป็น f n นะ เปลี่ยน n เป็น f n ตัวนี้ n ก็ต้องเป็น f n ด้วย จะกี่ชั้นก็ทำได้เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมตัวนี้ก็ต้องเปลี่ยนด้วยนะ fn ก็ต้องกับเลขคู่เปลี่ยนให้หมดทุกตัว ตัวนี้ก็ต้องเปลี่ยนด้วย ดูโครงสร้างการเขียนนะจะได้ไม่งงนะ fn ตัวนี้ต้องเปลี่ยนด้วย นะครับ เห็นไหมเขียนเสร็จตัวนี้บอกว่าเป็น37ครูจะแบ่งเป็น2ชุดแล้วแบ่ง2อันเป็น2ชุดเช่นชุดแรกชั้นแรกนะ37เท่ากับ fn 2 fn เป็นคู่ ดูนะแล้วก็ตัวนี้37 2 fn บวก3มันจะได้ไม่งงไงครับ fn เป็นคี่ ถ้าอยู่ในเงื่อนไขก็ทำต่อดูดีนะดูนะ เอ๊ะเป็นคู่ไหม เป็นคู่ใช่ไหมจะได้เป็น fn เท่ากับ fn เท่ากับตัวนี้6อะไรเนี่ย74เป็นเลขคู่ ยังทำต่อได้ยังไปต่อได้เป็นคู่จริงยังถูกไปต่อได้ไปต่อก็กลับมาอยู่ตรงนี้ เข้าใจยังมันเป็นคู่ไปต่อมันถูกนี่เป็นถูกเนี่ยตรงนี้มันถูกกลับมาเป็นตรงนี้กลับไปตรงนี้โดยใช้เลข74แล้วทันไหมจากบนนะเขียนตามโครงสร้างเดิม74เท่ากับ n ส่วน2 n เป็นเลขคู่เขียนให้ครบก่อน นะครับ 2n บวก3 n เป็นเลขคี่ตัวไหนที่ถูก คิดในใจได้ เท่าไหร่148คู่อีก n เท่ากับ148เล่นเป็นเลขคู่ด้วย ถูกใช้ได้บรรทัดนี้ใช้ได้ โอเคไหม อันนี้ย้ายข้างเร็วๆและหารเอา เท่าไหร่71ส่วน2 n เท่ากับ71ส่วน2ไม่ได้ไม่ใช่เป็นเลขคี่และไม่จำนวนเต็มด้วยไม่ได้อันนี้ไม่ได้ได้ตัวหนึ่งแล้วล่ะ ได้ตัวหนึ่งโอเค ระบบการเขียนสำคัญ มันจะทำให้เราคล่องตัวขึ้นอันนี้ใช้ได้ไหมระบบใช้ได้ไหมดูย้ายก่อนนะ34หาร2 fn เท่ากับ17 17เป็นเลขคี่ เป็นเลขคี่ ยังได้ fn ถูกแล้วยังถูกเป็นเลขคี่อยู่นะ ย้อนกลับไปข้างบนนู่น17เขียนไป2ระบบ17เท่ากับ n ส่วน2 n เท่ากับคู่ กับ 2n บวก 3n เท่ากับคี่เนี่ยระบบการเขียน ย้ายข้างมาปึ๊บชั้นบนนะเป็น34 n เท่ากับ34 n ยังเป็นเลขคู่อยู่ ยังเป็นเลขคู่อยู่ถูกต้องใช้ได้ นะครับย้ายข้างเร็ว20 n หารอะไรนะ20 n หาร2 20มันไม่ใช่ดิ14 n หาร14หาร2เป็น7 n เท่ากับ7 7เป็นเลขคี่ ยังเป็นเลขคี่ตามนี้ยังถูกอยู่ n มีครบแหละ3ตัว1 2 3ได้3ตัว เพราะฉะนั้นซิกมา n ที่ว่าเนี่ยเป็น148ตัวหนึ่งบวก34ตัวหนึ่งบวก7ตัวหนึ่งนี่4 7 1 8 9ครูว่าข้อนี้ระบบการเขียนต้องดีไม่งั้นมันจะสับสนวกไปวนมา ถูกไหม วางการเขียนดีๆนะบางข้อมันจะต้องเขียนนั่นแหละนะครับมันต้องใช้ทั้งสองตัวครูเขียนทั้งสองตัวเลยต้องใช้ทั้งสองตัวสุดท้ายจะมาหาตัวนี้ ตัวนี้เป็นต้นแบบการเขียนข้ออื่นได้ด้วยนะ ดี เห็นไหมเข้าใจแหละทุกคนเข้าใจแต่วางระบบให้มันไม่ต้องอันเยอะพรุ่งนี้ไม่เรียน มันไม่ต้องสอบ X4 ใช่ไหม ไม่ต้องใช่ไหม
สอบ
นิดหน่อย
เรียนมสอง เรียนกำลังในโอ้
ยกกำลังอะไรยกกำลังอะไรมันเหมือนม.3 เลย
มีมสาม
นิดหน่อย เดี๋ยวคุณส่งโจทย์ไปให้ทำเล่นๆดีกว่าเนาะ X4 เนาะยกกำลังเนาะสัก 4-5 ข้อ ง่ายๆเดี๋ยวมีเฉลยไปให้ดูไม่ออกเยอะหรอกอ่ะโอเค หยุดถึงนู่นเลย ปีใหม่เลยนะ หลังปีเดี๋ยวปีใหม่ 1-2 ก็ไม่เรียนด้วยนะของเราเนี่ย มันเป็นวันหยุดอยู่นะวันที่2น่าจะเรียนไม่ไหวเพราะเที่ยวมาเยอะแล้ว
ไม่
ใช่วันที่1โอ้ไม่ไหวหรอกวันที่2มาไม่ไหวหรอกกูรู้
เรีย
เคลียร์ไม่ไหว หยุด